สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกท่านครับผม มื้อนี้ สิพามาเฮ็ดต้มเป็ดพี่น้อง ต้มเป็ดเอ่อ ตั้งแต่สมัยยุคเก้าศูนย์พุ่นละพี่น้อง สมัย บอยสเก้าสมัย สมชายเข็มกัดพุ่นละพี่น้อง แต่ก่อนนี่สิมีพิธีการและขั้นตอนนี้ แตกต่างจากปัจจุบันนี้เลยพี่น้อง เพราะว่าจะเป็นพวก เครื่องเทศอุปกรณ์หรือวิธีการทำก็สิแตกต่างกันพอสมควรนะพี่น้องเนาะ แต่เมื่อนี้สิมาย้อนยุคพี่น้อง ย้อนยุคไปถึงสมัย ยุคเก้าศูนย์ สมัยสองที่พุ่นละพี่น้อง มอเตอร์ไซค์ก็เป็นสองที่ ยุคนั้นก็ สิมีความนิยมในการทำต้มเป็ดประเภทนี้พี่น้อง สิบ่ได้ มีการดัดแปลงมา อย่างเช่นทุกมื้อนี้นะครับ มื้อนี้สิมาย้อนยุคพี่น้อง วัตถุดิบของเฮามื้อนี้นะครับ พี่น้อง วัตถุดิบของเฮาในมื้อนี้ครับ เป็ดบาบารี่ครับพี่น้อง เป็ดบาบารี่ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ สองโลหกขีดพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้อง ติดตามนะครับเด้อ ว่าต้มเป็ดยุคเก้าศูนย์นี่ เขาเฮ็ดกันแบบใดแล้วรสชาติ สิเด็ดดวง กว่าทุกมื้อนี้ขนาดใดนี่ ไปติดตามรับชมครับ ครับพี่น้องบาดนี้มาล่นเป็ด ล่นเป็ดเอาขนอ่อนมันออกพี่น้อง ซุ่มขนบัวขนหน่อยๆมันนี่ เอาออก ครับผมตอนนี้เขากะ ล่นขนเป็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเหลือแต่สิคั่วเนาะ ก็มาเบิ่งอุปกรณ์กันครับบัดนี้ นี่ก็ รากผักชีครับพี่น้อง อันนี้ก็หัก อ่าหอมเปรย์นะครับ ผักชีฝรั่งอันนี้ก็หอมเหมือนกันครับพี่น้อง พริกแห้งจี้ พริกสดจี้ หอมแดงจี้ครับ กระเทียมพี่น้อง นี่ก็ข่าทุบ ใบมะขาม แล้วก็ ตะไคร้เนาะครับ สมัยก่อนเวลาต้มนะครับตะไคร้เขาต้องใส่แบบนี้เลยครับ ใส่ทั้งใบใส่ทั้งต้นแบบนี้เลย ทุบแต่ หัวมันกับพ่อครับพี่น้อง ก็ใส่แบบนี้ แต่ว่า มื้อนี้ก็สิมีวัตถุดิบมาเพิ่มครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันคืออหย่าง นี่ครับพี่น้อง ยุค เก้าศูนย์นี่ขาดบ่ได้ครับพี่น้องนี่ ยอดม่อนครับ ใบม่อนยอดม่อนเท่านี้ละ นัวบ่แพ้กันเลยครับเนี่ย แล้วก็ได้ใส่ลงไปน้ำยอดม่อน ตะไคร้ ถ้าเป็นยุคนั่นของแท้นี่ ต้องใส่ทั้งใบทั้งต้นแบบนี้พี่น้อง เนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับ ก็เป็น ใบบักกูดครับพี่น้อง ใบบักกูดสิใส่ตามหลังไปเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใส่แต่ที่แรกหลาย มันสิขมครับ มันสิขมสิใส่ที่หลัง นี่คืออุปกรณ์เฮามื้อนี้ครับผม ไปเฮ็ดกันตอนต่อไปเลยครับ นี่ครับ อีกส่วนหนึ่งที่เขาสิบ่ใส่ต้มนะครับ พี่น้อง เพราะว่าตูดเป็ดนี่มันมีแต่มันครับนี่ แล้วตรงนี้มันจะขิวนี่พี่น้อง นี่ครับ ตรงนี้มันจะขิวครับพี่น้องนี่ ถ้าใส่ไปในต้มเป็ดแล้วนี่ หมดกันเลยครับนี่ ตรงนี้ต้องตัดทิ้ง ซุ่มพวกนี้เป็นเสียวไปย่างครับเนี่ย ตูดกับหัวเนี่ยเขาจะบต้มเขาจะไปย่างกัน แยกไว้ก่อนครับ จบนี้ครับ อีกเคล็ดลับอย่างหนึ่งพี่น้องเขาสิบ่เฮ็ดตอนน้อย เขาสิเฮ็ดชิ้นใหญ่ๆ เวลาต้ม เขาสิเฮ็ดชิ้นใหญ่ๆจังซี่เลยพี่น้อง เพราะว่าเวลากินกินกับข้าวเหนียวเนาะ มันจะมีหม่องจับ หม่องจับกินหม่องจับแทะกระดูกมันนี่ เพราะฉะนั้นเขาเจ้าเลยเฮ็ดตอนใหญ่ๆ นะครับ และอีกอย่างนึงก็คือ เขาเฮ็ดตอนใหญ่ๆสิเนื่องจากว่า เขาต้มโดนครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเวลามันเปื่อยมันก็สิ ยุบมันก็สิร่อนลงนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นที่ไปที่มาของต้องเฮ็ดตอนใหญ่นะครับครับผมหลังจากที่น้ำเริ่มเดือดครับ น้ำเริ่มเดือดใส่เกลือลงไปพี่น้อง เกือบทับพี่ครับ สิใส่เกลือหลายจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเฮาต้มกันตอนนั้นเนี่ยสิบ่ใส่รสดีพี่น้อง สิบ่มีรสดีบ่มีขนอบ่มีหยัง นอกจากเกลือน้ำปลา แล้วก็ผงชูรสเท่านั้นพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องใส่ปริมาณที่หลายจักหน่อยให้มันนัวพี่น้อง ไปใส่อุปกรณ์อย่างอื่นต่อครับ นะครับพี่น้องอุปกรณ์ หัวตะไคร้สองหัว ใส่เครื่องใบ ทุบหัวมันลงนะครับ ใบม่อนนี่ กำหนึ่งพี่น้อง ใบมะขามอ่อน กำหนึ่ง อันนี้เป็น หากผักซี่ครับหากผักเอ่อ ผักหอมใบเลื่อยครับเนี่ยหอมเปรย์ เนี่ยอย่างละสองหยดใส่ลงไป กระเทียมกับหอมแดงนี่ กระเทียมเผาหอมแดงเผา ขาดบ่ได้ครับพี่น้องยุคนั้นต้องมี กับข่าทุบใส่ลงไป จากนั้นใส่ มะเขือเทศเผาพี่น้อง เขือเทศเผาสามลูก ใส่ลงไป แล้วก็ใบมะกรูด ครับผมตอนนี้ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ เราก็ได้ใส่ เป็ด สองโลหกขีดลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลยพี่น้องขออนุญาตใส่มือ ใส่ลงไปเพราะต้องคนนะพี่น้องเด้อ ใส่ลงไป เออ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาไปเลยพี่น้อง ให้มันเดือดมันหมอยู่ในนี้ เดือดปุดปัดปุดปัดปุดปัดเราจะมาค้นพี่น้อง โอ้ ครับพี่น้อง มันนี่คนได้แล้วครับบัดนี้น้ำเดือดแล้ว คนได้แล้วโอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกได้พี่น้อง ถ้าฟองมันขึ้นมากก็ช้อนออก ตุนไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้ ตอนนี้ต้มมา เครื่องชั่วโมงแล้วพี่น้อง หลังจากที่เบิ่งแล้วก็ เปื่อยพอประมาณแล้วพี่น้องตอนแรกว่าดีเคี่ยวไปจักสองชั่วโมง ตอนนี้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงน้อยๆรู้สึกว่า เปื่อยได้ที่แล้วพี่น้อง บ่เปื่อยแห้งเนาะ ถ้าเปื่อยแห้งหลายก็หลุดออกจากกระดูก ก็สิ บ่ได้สัมผัสบ่ได้เคี่ยวรสเนิบๆปานใด เฮาสิเอาแบบเนิบๆแหน่จักหน่อยเอามาปรุงรสพี่น้องบัดนี้ น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาพอประมาณจะใส่หลายเฮาใส่เกลือหลายแล้ว ผงนัว อืมเฮาใส่ต้มหม้อใหญ่เฮาก็ใส่จัก หน่อย หอมผักชีหัวจักหน่อย ชิมรสลงพี่น้อง ชิมรสดูสักหน่อย นัวแห้งพี่น้อง แทบจะไม่ได้ปรุงอิหยังอีกเลยเนี่ย ปรุงซ้ำนี่แหละพอเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แซ่บเด็ดสุดบัดนี้
มันยอดมาก
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยต้มเป็ด เมืองอร่อยพุ่น ตอนนี้ไงโคโลคิเลอยู่ เนื้อหน้าอกมันพุ่นนะ ทั้งหนัง ต้มตอนนี้ไงสิเลยพี่น้องเนี่ยขาเป็นขาสิเลยเนี่ย จับซะแล้วก็ดึกใส่กับข้าวเหนียววันนี้พี่น้องเอ้ย หมดอยู่หัน พุ่นน่ะ เปื่อยจนร่อนออกแล้วพุ่นน่ะร่อนออกจากกระดูกแล้วไปพี่น้องไป อดบ่ไหวแล้วไปเสิร์ฟใส่ถ้วยกันบัดนี้เฮา ครับผม อีกหนึ่งที่เด็ดครับพี่น้องอีกหนึ่งที่เด็ดที่จะนำเสนอ นี่ นี่พี่น้อง โอ้ยมือจากเปลี่ยนยังแน่ดอก นี่พี่น้อง อันนี้เป็น ดีฮะดีเป็ดพี่น้อง ดีเป็ด ดีเป็ดเขาตัดมา นี่เลยพี่น้อง ใส่เกี๊ยวพี่น้องเอ้ย ดีเป็ดใส่เกี๊ยวขมอำลำพี่น้อง ใส่ลงไปเลยนี่ดีเป็ด นี่ก็ ขมขม ลองเห็ดเบิ่งพี่น้องเอ้ย ต้มเป็ด ใส่ใบม่อน ใบบักขามอ่อนต้มเครื่อง ตุ๋น เครื่องสมงครับ กับแจ่วดีแจ่วดีเป็ด พริกลูกโดด ต้นนี้ไง ครับผมเสร็จสิ้นแล้วก็ ผู้ใดที่ชื่นชอบก็ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ โดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับเดี๋ยว ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง ลุยๆไปเลย นี่ ขืนมันไตมัน อืม ผมดีอำลำ อืม นี่พี่น้อง หน้าอกมันตอนนี้ไง ดูเอาสิเลยพี่น้อง เพื่อให้ดีครับ อืม ไม่ทำให้ผิดหวังครับนี่หนังดีพอ ต้มเป็ดยุคเก้าศูนย์ ที่เด็ดพี่น้อง อืม บ่มีเหนียว อืม ใบม่อนครับ ใบมะขามม่อนนี่เปียมุนไว้ปุ้ยเลยพี่น้อง อ่ะ ร่องน่องมัน จะเพิ่งกวนเด้อปรุงเป็นจำเนี่ย เบิ่งว่ามันสิเหนียวบ่พี่น้องขามันเนี่ย อืม เป็นน้ำมันยำๆเลย บ่เหนียวพี่น้องเอ้ย อืม อืม สดเจียวมันอืม น้ำมันร้อน ต้มเป็ด ยุคเก้าสิบ บ่มีหยังมาเทียบได้พี่น้องสุดยอดอยู่หั่น ลองเฮ็ดเบิ่ง ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Wow.